สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Dregon Quest ภาค 5 เควสพิศวงราชันมังกรผงาดภาค 5 ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Dregon Quest ภาค 5 เควสพิศวงราชันมังกรผงาดภาค 5 นี้เป็นเกมของเครื่องซูเปอร์ แต่ผมได้เอามาลงในมือถือแล้วถ้าใครอยากเล่นอย่างไรก็ลองเข้าไปดูที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ว่า Takoda ข้างในมันจะมีคลิปนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ แล้ว ตอนนี้ไม่มีตอน แล้ว MANGA PDF เว็บนี้เป็นเว็บการ์ตูนจ๋านะครับ แล้วก็เราจะไปกันต่อเลยไหม นี่ถ้าวิ่งมาตรงกลางนะ จริงๆแล้วมันจะ ถ้าเล่นไม่จบ นะ มันจะเข้าไม่ได้นะครับ แล้วให้เดินขึ้นมาข้างบนนะ เดินมาข้างบนปั๊บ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  คือผมมาเล่นเนี่ย ถามว่า มันยากไหมก็ถือว่ายากนะ ผมเลเวล ขนาดผมเลเวล มา 70 เนี่ย มีตัวพระเอก 70 แล้วก็ 61 แล้วก็ 59 แต่จริงๆอ่ะ เดี๋ยวตัวผู้หญิงผมจะเอาออกนะ เพราะว่า มันไปไม่รอดอ่ะ คือมัน ไม่สามารถ โจมตีโดยท่าต่างๆ แล้วก็ฮิวไม่ได้ ผมก็เลย จะเปลี่ยนเอาตัวเสือ เดี๋ยวก็ดู เดี๋ยวดู พอใกล้ๆจะถึงเดี๋ยวบอกอีกที และชั้นนี้เหรอ บอส ไอไม่ใช่บอส ไอทางที่เดินไปอ่ะ มันยากเหมือนกันนะ เพราะว่า ถามว่า เอ้ยเนี่ย คุณ AK 72 เนี่ย คือ เขา ไม่ได้บอกทั้งหมด เพราะว่า ไอฉากเนี้ย มันจะต้องลงหลุมนะ แต่ที่จริงอ่ะ ผมจะไม่เดินอย่างนี้ ผมจะโดดลงไป เพราะไอ้ข้างล่างเนี่ย มันเป็น พื้นที่ ที่จะต้องขึ้นมาข้างบน แล้วผมก็จะขึ้นมาไปอยู่ฝั่งนู้นเลย เห็นป่ะ ความยากก็คือมันจะมีทางที่เป็นหลุม เป็นหลุมเป็นบ่อนะ แล้วมันจะไปได้ยังไงไม่มีอะไรเลยเนี่ย ดูไม่รู้นะ ดูไม่รู้เลย ผมก็อาศัยจำเอา คือถ้าเราเดินตรงนี้ใช่ไหม มันไม่มีอะไรใช่ไหม ถ้าเดินตามผมนะ แล้วก็เดินมาทางนี้ ทางนี้ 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 แต่เดี๋ยวผมจะ ลงให้ดู เพราะเดี๋ยวถ้าใครตกมา แล้วถามว่าจะออกไปใหม่ไหม คือ นี่เดี๋ยวผมเดินลงมาข้างล่าง ข้างบนก่อน ข้างบนมันจะไม่มีหลุมนะ ตรงทางที่เราจะเข้าเนี่ย ถ้าเดินอย่างเงี้ย มันจะเดินไปได้ แต่ถ้ากลับมาแล้วเดินลงไปข้างล่าง ลงหลุมครับ แล้วเราก็จะมาขึ้นตรงนี้นะ ตรงเนี้ยข้างบนนะ ขึ้นไปเราก็จะล่วงไปอีก มันมีนี่ไอตรงนี้นี่สังเกตได้อะ คือมันจะเป็นทางแล้วมีเหมือนเส้นขีดขีดอ่ะ มันจะเป็นทาง ที่ตกลงไปข้างล่างนะครับ ต้องดูเนี่ย เห็นป่ะ ต้องดูนะ ดูดีๆ เนี่ย ตรงนี้ก็มี ถ้าเล่นผมเล่นอ่ะ แล้วผมไม่ได้เปิด แสงเยอะนะ มันจะตกลงไปแล้วมองหาอะไรไม่เจอ อ๋อ ตายเลย รับ ถามว่าผมต้องชุบทำไม ชุบดิครับ ยังไม่ตื่นมาแล้วแบบ นั้นเดี๋ยวลองเลยกัน ผมจะเปลี่ยนของนะ เดี๋ยวเรา นี่ต้องลงนี้ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ เอาของมาไว้กับหมา นี่ตัวนี้ เดี๋ยวดูดิ ถ้าได้ก็ปล่อยไป ได้ โอเค เอาหินปาดอะมาไว้กับเรา แล้วก็เดินไปนี่ทางนี้เดินไปนะ ถ้า ตรงขึ้นไปเนี่ย มันเป็นทาง ที่ตกลงไปนะครับ ต้องเปิดจอมันสว่างสว่างมันจะได้เห็นรอยไงมีหน้าล่ะ มันไม่ได้ยากถ้าอย่างนั้น อุ๊ยพลังเรา ยังไม่เลือกเลย นี่เดินฝั่งนี้แล้วก็หลบตรงนี้ เดี๋ยว นี่ชั้นหนึ่งนะครับ ผ่านแล้ว แล้วมาชั้นสอง ชั้นสองนี่เดินไปด้านซ้ายก่อน แล้วกดขึ้น แล้วกดขึ้นนะครับ แล้วก็ไปด้านซ้ายนะ แล้วก็เดินขึ้นไป เดินขึ้นไปอีก เนี่ยทางที่ถูกอ่ะ มันจะเป็นแบบ ทางที่มันอย่างเงี้ย แบบเมื่อกี้เนี่ย มันจะมีรูปภาพให้นะ เหมือนภาคหนึ่ง แล้วก็เดินลงมา แล้วก็เดินไปด้านขวา แล้วเจอไฟใช่ไหม แล้วก็ลงมา ถูกต้อง ผ่านชั้นสอง ต่อไปชั้นสาม ชั้นสามไปด้านซ้ายครับ แล้วก็เดินลงมาข้างล่าง แล้วก็เลี้ยวขวา ชั้นพวกนี้มันไม่มีทางตกไง ผมเลยเดินสบาย เนี่ย ผ่านแล้ว คือจริงๆอ่ะ ถ้าผมจะสู้แล้วเอามอนมาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้นะ แต่ มันเสียเวลา โอเค เนี่ย เราก็เดินไปเดินไปนะ นี่ตัวนี้ตัว30,000เนี่ย ช่างมัน แล้วก็เดินตรงไปนะ เนี่ยมันจะแยกอย่างนี้ใช่ไหมแต่เราตรงไปด้านซ้ายนะครับ มันจะเป็น ทางเข้าของหัวนอก นี่เห็นป่ะถึงแล้ว นี่ เดี๋ยวผม ขอ เปลี่ยนตัวก่อน ต้องเปลี่ยนนี้แล้วเลือกอันที่1 2แล้วก็ตัวที่ เสือ แล้วถามว่าทำไมถึงเลือกอย่างนี้ คือผมเลือกอย่างเงี้ย ยังไงมันก็ น่าจะพลังหมดก่อนอะไรอย่างเงี้ย พลัง MP อ่ะเพราะว่า มันได้แบบยังไง เหมือนจะหมดนะแต่ผมยังมี ตัวที่ผมจะเรียกใช้อยู่ก็คือ ตัวนี้ใช้ได้ ตัวนี้ใช้ได้ นะแต่ก็ต้องเสี่ยงตายเหมือนกันเพราะ แต่ละรอบอ่ะคือรอบหนึ่งที่เขาตีกับเราอ่ะ เราจะต้องดูพลังแล้วก็ คิดนะว่าเราอ่ะ จะเอาอะไรไปสู้เขา อย่างที่เขาบอกเอามังกรโอ้โหมังกรนั้นไม่ไหวอ่ะ คือเขาใช้ท่าโจมตีมา โดนสองที่ตายเลยนึกว่าแบบเป็นไฟเหมือนกันไงจริงไม่ใช่นะอันนี้ไม่ดี อันที่ดีนี้ผมจะเลือกไว้ อย่างเงี้ยทำตัวอย่างเงี้ย โอเคพร้อม ก็เดี๋ยวไว้ เป็นคราวหน้าดีกว่าคราวนี้เอาแค่เดินมานะ โอเคครับถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ แล้วเลเวลผมนะก็เลเวลพระเอก71เลเวลไอ้ลูก ผู้ชายอ่ะ61แล้วก็หมา68นะ โอเคไปก่อนละ